ต่อไปนะคะ มาดูนะคะมาดูประเภทของสัดส่วนนะคะแรกประเภทแรกนะคะคือสัดส่วนตรงนักเรียนไม่ต้องอ่านในสี่เหลี่ยมก็ได้นะคะเพราะว่ามันอ่านแล้วมันก็งงนะคะจับใจความอะไรไม่ได้นักเรียนรู้แค่ว่าถ้าเป็นสัดส่วนตรงเนี่ยนะคะอันหนึ่งเพิ่มแล้วอันหนึ่งเพิ่มด้วย นะคะอย่างเช่นครูบอกว่านั่นแหละถ้าครูซื้ออ่ะซื้อเสื้อหนึ่งตัวถ้าครูซื้อเสื้อหนึ่งตัวราคา ห้าบาทนะถ้าครูซื้อ โอ้ไม่ใช่ถ้าครูซื้อละถ้าครูซื้อเสื้อหนึ่งตัวสมมติราคาร้อยร้อยเก้าเก้าแล้วกัน ร้อยเก้าเก้านะคะอ่าร้อยเก้าเก้าแล้วถ้าครูซื้อเสื้อสิบตัวครูต้องซื้อเท่าไหร่ ครูต้องจ่ายเท่าไหร่ หนึ่งตัวร้อยเก้าเก้า
พันเก้าร้อยเก้าสิบ
อ่าถ้าสิบตัวก็พันเก้าร้อยเก้าสิบนะคะก็ใส่ศูนย์ไปหนึ่งตัว นะคะ โอเค ทีนี้นะคะเราก็ไม่ต้องไปดูตัวเลขอะไรหรอกเราดูแค่ความหมายของสัดส่วนตรงก่อนนะคะก็คือถ้าครูซื้อน้อยนะคะครูก็จ่ายน้อยแต่ถ้าครูซื้อมากขึ้นครูก็ต้องจ่ายมากขึ้นนะคะ เนี่ยถ้าครูซื้อน้อยครูจ่ายน้อยถ้าครูซื้อมากขึ้นครูก็จ่ายมากขึ้นนะคะแบบนี้เรียกว่าไปในทางเดียวกัน นะคะไปในทางเดียวกันกล่าวคือปริมาณชุดที่หนึ่งเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะคะชุดที่สองก็เพิ่มขึ้นเท่านั้นนะคะแล้วเพิ่มขึ้นเป็นเท่าด้วยนะก็คือเพิ่มขึ้นโดยหลักการคูณนะคะลดลงโดยใช้หลักการหารไม่ใช้บวกไม่ใช้ลบนะเหมือนเดิมนะคะไม่ใช้บวกไม่ใช้ลบเหมือนเดิมนะใช้หลักการคูณและหลักการหารเท่านั้น แค่นี้แหละ ต่อไปไปดูตัวอย่างที่สามนะคะตัวอย่างที่สาม นะคะเขาบอกว่าถ้าหนังสือสี่เล่มราคาสามร้อยห้าสิบหกบาทแล้วหนังสือสิบเอ็ดเล่มราคากี่บาท ถ้านักเรียนซื้อสี่เล่มราคาสามร้อยกว่าบาทนักเรียนซื้อสิบเอ็ดเล่มนักเรียนคิดว่าราคามันจะเพิ่มขึ้นหรือมันจะลดลง
เพิ่มขึ้นค่ะ
เพิ่มขึ้นถูกไหมคะเพราะฉะนั้นแบบนี้นะคะก็คือถ้าซื้อหนังสือเพิ่มขึ้นนะคะหนังจำนวนหนังสือเพิ่มขึ้นราคาก็เพิ่มขึ้นเห็นไหมคะมันเพิ่มขึ้นทั้งสองอันเพราะฉะนั้นแบบนี้เรียกว่าสัดส่วนตรงนะคะแล้วผมจะทำยังไงกับมันนะคะไอแนวคิดสองอันนี้นะคะวิธีที่หนึ่งคือวิธีบัญญัติไตรยางศ์อันนี้ครูไม่พูดถึงแล้วกันนะคะเพราะว่าไม่ใช้
เพิ่มขึ้น
นะคะอันนี้เป็นวิธีที่นักเรียนอาจจะ เรียนมาแล้วอ่ะตอนประถมนะคะบัญญัติไตรยางศ์นะคะเทียบส่วนอะไรพวกนี้อันนี้ไม่ต้องอ่านก็ได้ไปดูวิธีที่สองนะคะก็คือสัดส่วนการใช้สัดส่วนเพราะเรากำลังเรียนเรื่องของสัดส่วนอยู่เพราะฉะนั้นครูจะเน้นเรื่องนี้นะคะเขียนอย่างไรนักเรียนครูบอกแล้วว่าสัดส่วนเนี่ยนะคะทั้งเรื่องนี้นะนักเรียนจำไว้แค่ ขีดเท่ากับขีดค่ะ ขีดเท่ากับขีดยังไงครูนะคะขีดเท่ากับขีดก็คือมันจะเป็นเศษส่วน สองเศษส่วนนะคะมีตัวบน นะคะมีเศษส่วนตัวตัวบนตัวล่างนะคะ ทั้งหมดมันจะมีอยู่สี่ช่องให้นักเรียนเติมนักเรียนแค่เขียนขีดเท่ากับขีดให้ได้ก่อน จำให้ได้นะขีดเท่ากับขีดนะคะเนี่ยขีดเนี่ยเท่ากับขีดเนี่ยคือสัดส่วนนะคะเนี่ยคือสัดส่วน แล้วมันจะมีให้เติมอยู่สี่ช่องถูกไหมคะ ซ้ายบนนะคะซ้ายบนซ้ายเอ่อซ้ายบนซ้ายล่างนะคะขวาบนขวาล่างมันจะมีอยู่สี่ตำแหน่งแต่เขาจะให้เรามาแค่สามตัวด้วยกันนะคะมีตัวเลขแค่สามตัวนักเรียนสังเกตนะมีเลขสี่มีเลข เอ่อสามห้าหกแล้วก็มีเลขสิบเอ็ดทำไมถึงให้มาแค่สามตัวมันมีตั้งสี่ช่องเอาเอา ถ้าเขาให้มา สี่ตัวนะคะเราก็ไม่ต้องหาไงนะคะเขาก็เลยให้เรามาแค่สามตัวเราจะได้หา นะคะเราจะได้หาอีกตัวหนึ่งนะคะก็เลยมาเป็นโจทย์ให้เรานั่นแหละนะคะ ให้มาแค่สามตัวอีกตัวหนึ่งให้เราหาเองนะคะ แล้วผมจะเติมยังไงนะคะวิธีการของครูนักเรียนจำไว้นะนักเรียนจำหลักการครูนะนักเรียนอย่าไปจำตัวเลขนะคะนักเรียนจำหลักการของครูหนึ่งนะคะขีดเท่ากับขีด นะคะสองดูโจทย์เขาให้มาเขาจะให้ตัวเลขนักเรียนมาสามตัว นะคะอีกตัวหนึ่งเขาให้เราหาเอง นะคะ อ่ะแต่อย่างตัวอย่างข้างบนน่ะนะคะอย่างอันเนี้ยที่เราทำมานะคะเขามาให้เราเลยเขาเขียนสัดส่วนให้เราเลยเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้แบบ ทำอะไรยากยากมากมายไงคะเราก็แค่ย้ายข้างให้เรียบร้อยแต่เราเนี่ยนะคะถ้าให้มาเป็นโจทย์เราจะต้องเขียนให้อยู่ในรูปของสัดส่วนแบบนี้ให้ได้นะคะแล้วมันจะมีตัวแปรอยู่หนึ่งตัว นะคะแต่มันอาจจะอยู่ซ้ายบนขวา บนซ้ายล่างขวาล่างมันจะอยู่ณตำแหน่งไหนก็แล้วแต่เรานะ นะคะแต่เราต้องตั้งให้มันถูกตำแหน่งตั้งอย่างไรครู นะคะเมื่อเราดูตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ ขีดเท่ากับขีดแล้วใส่ตำแหน่งสี่ตำแหน่งแล้วนะคะแล้วเราจะต้องนำตัวเลขสามตัวนี้มาใส่ผมจะใส่ยังไง นะคะเลขสี่ผมจะใส่ตรงไหนเลขสามร้อยห้าสิบหกผมจะใส่ตรงไหนเลขสิบเอ็ดผมจะใส่ตรงไหนนะคะตอนนี้เรามีอยู่สี่เลขด้วยเอ้ยสามเลขด้วยกันนะ สามเลขด้วยกันนะคะคือเลขสี่ ไม่รู้อ่ะไม่รู้ว่าจะต้องเติมช่องไหนอ่ะเนี่ยไอ้สี่ช่องเนี้ยไม่รู้จะต้องเติมช่องไหนอ่ะไอ้สามห้าหกเนี้ยแล้วผมจะต้องเติมช่องไหนสิบเอ็ดผมต้องเติมช่องไหน นะวิธีการของครูคือหนึ่งให้นักเรียนดูหน่วยของมันก่อน คำว่าหน่วยหนูรู้จักใช่ไหมคะหน่วยของหนังสือคืออะไร ในข้อนี้หน่วยของหนังสือคืออะไรคะ
เล่มครับ
เล่ม
เล่มค่ะ
อ่าครูได้แล้วนะคะครูได้เล่มแล้ว นี่คือหนึ่งหน่วยแล้วมันมีอะไรอีกอันหนึ่งมีหน่วยอะไรอีกอันหนึ่งในข้อนี้
บาทครับ
บาทเห็นไหมคะนักเรียนหาให้เจอค่ะนักเรียนก็จะเจอหน่วยออกมานะคะครูก็เจอแล้วมีคำว่าเล่มกับคำว่าบาท
ค่ะ
ทีนี้นักเรียนก็ใส่ให้มันตรงนะคะ หนังสือสี่เล่มอ่ะครูใส่ก่อนเลยสี่เล่มครูต้องใส่ตรงไหนอ่ะใส่ซ้ายหรือใส่ขวา
ใส่ซ้ายค่ะ
ใส่ซ้ายนะแล้วใส่บนหรือใส่ล่าง จะใส่ตรงไหนดี
ใส่
จริงๆหนูใส่ตรงไหนก็ได้นะคะเป็นตัวเริ่มต้นนะคะเอาหมีบัวก็ตอบมาเรื่อยๆนะ สี่เล่มนะอ่ะสมมติอ่ะครูใส่ไว้ตรงนี้ก็ได้จริงๆครูใส่ไว้ข้างล่างก็ได้แล้วแต่เรานะคะแต่ว่าสี่เล่มเนี่ยราคากี่บาทลูกสี่เล่มราคากี่บาท
สามร้อยหกสิบห้าสาม
สามร้อยหกสิบห้า
แล้ว
ร้อยห้าสิบหกบาทครับ
เพราะฉะนั้นสามร้อยหกสิบห้าต้องตั้งตรงไหน
สามร้อยห้าสิบหกค่ะ
เออสามร้อยห้าสิบหกต้องตั้งตรงไหนลูกเหลืออีกสามช่องให้เติมบอกมา
ด้านขวาบนค่ะ
ด้านขวาบนค่ะตรงนี้ค่ะ นี่เห็นไหม ครูตั้งให้ตรงกับหน่วยที่เป็นบาทค่ะเพราะว่าสามร้อยห้าสิบหกนี่คือบาท และครูต้องตั้งให้ตรงกับเลขสี่ด้วยเพราะว่าไอ้สามร้อยห้าสิบหกเนี่ยมันคือราคาของหนังสือสี่เล่ม นะคะเพราะฉะนั้นไอ้เลขสี่เนี่ยหนูจะตั้งหนูตั้งข้างล่างก็ได้นะถ้าสมมติว่าหนูตั้งข้างล่าง ไอ้สามร้อยห้าสิบหกหนูก็เอามาตั้งข้างล่างด้วยแค่นั้นแหละนะคะแต่ถ้าหนูตั้งข้างบนแบบนี้แล้วหนูก็ต้องตั้งเลขสามร้อยห้าสิบหกให้ตรงกัน จากนั้นเหลืออีกเลขหนึ่งค่ะอันนี้เติมแล้วครูอันนี้เติมแล้วครูแล้วสิบเอ็ดเนี่ยครูจะต้องเติมไหนคะเหลืออีกสองช่องให้เรา
ซ้ายล่างครับ
ซ้ายล่างค่ะเพราะอะไร
ซ้ายล่าง เพราะว่า
ให้หน่วยตรงกัน
เพราะว่าหน่วยเป็นเล่ม
อ่าเพราะว่าหน่วยเป็นเล่มถูกต้องค่ะดูที่หน่วยเพราะฉะนั้นอีกอันนึงอ่ะเราจะใส่อะไรดี
เอ็น
n ก็ได้นะคะหรือว่าใส่
แปด
x ใส่ y ใส่อะไรก็ได้นะนักเรียนแต่ว่าอันนี้เขาใส่ n เนาะค่ะอาจจะใส่ n ก็ได้ งั้นครูใส่ n แล้วกันใส่ n ก็แล้วกันนะคะ จากนั้นครูอยากหา n นะคะครูก็แค่จัดการคูณไขว้ นะคะวิธีการเดิมของเราเอา n ขึ้นไปคูณกับสี่ก็จะได้ สี่ n เอาสิบเอ็ดขึ้นไปคูณกับสามห้าหกนะคะ อ่ะสิบเอ็ดคูณสามห้าหกครูคูณให้ก่อน คูณกันอ่ะบวกกันได้หกหนึ่งทดหนึ่งเป็นเก้าเป็นสามนะคะจะได้ เอ่อสามพันเก้าร้อยสิบหกนะคะอันนี้คูณให้เลยนะสิบเอ็ดขึ้นไปคูณกับสามร้อยห้าสิบหกได้สามพันเก้าร้อยสิบหกบาทนะคะ จากนั้นอยากได้ n ตัวเดียวย้ายสี่มาทำอะไร
หารค่ะ
อ่ามาหารเพราะฉะนั้นหารเสร็จแล้วได้เท่าไหร่คะ หารออกมา
เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า
เก้าร้อย
เก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า
เจ็ดสิบ
เดี๋ยวนะคะ
เก้านะคะเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้านะคะเพราะฉะนั้นไปดูสิไหม ได้คำตอบเท่ากันเลยนะคะได้คำตอบเท่ากันเลย แต่นักเรียนดูนะเขากับครูในตัวอย่างกับครู ตั้งไม่เหมือนกันนะ เห็นไหมคะครูตั้งสี่กับสามร้อยห้าสิบหกไว้ข้างบนแต่เขาเอาสี่กับสามร้อยห้าสิบหกไว้ข้างล่างแล้วเขายังอ่าสิบเอ็ดกับสี่เขายังอยู่ด้านขวาแต่สี่กับสิบเอ็ดของครูอยู่ด้านซ้ายนะคะ เขาตั้งไม่เหมือนครูนะแต่ว่าคำตอบได้เท่ากันเพราะอะไรคะนักเรียนตั้งไม่ตรงกันก็ได้นะคะเอาหน่วยไว้สลับที่ก็ได้นะคะ หน่วยเล่มหน่วยบาทเนี่ยนะคะหน่วยเป็นเล่มกับหน่วยเป็นบาทเนี่ยนะคะนักเรียนจะเอาบาทไว้ซ้ายมือก็ได้เอาเล่มไว้ขวามือก็ได้ นะคะแต่เวลาที่หนู ใส่ตัวเลขอ่ะหนูต้องใส่ให้ตรงกับหน่วย นะคะให้ใส่ให้ตรงกับหน่วยแล้วใส่ให้ตรงกับประโยคด้วยนะคะประโยคไหนมาด้วยกันต้องตั้งให้ตรงกันนะคะ อ่าแค่นี้นะคะไม่ต้องไม่ต้องไปฟิกว่าผมจะต้องเอาอันนี้ไว้ซ้ายเสมอผมจะต้องเอาบาทไว้ไว้ขวาเสมออะไรก็ไม่ต้องไปสนใจตรงนั้นนะคะตั้งให้มันตรง ตั้งหน่วยมาก่อนสองหน่วยแล้วเลือกใส่ตัวเลขลงไปแล้วมันจะเหลืออยู่แค่หนึ่งตัวที่จะต้องเป็นตัวตัวแปรนะคะเพื่อที่จะให้เราหา โดยการคูณไขว้นะคะแค่นี้แหละ ตัวอย่างข้ออื่นนะคะไปอ่านเองนะคะตัวอย่างข้ออื่นไปอ่านเอง ครูได้ข้อนั้นครูทำเป็นแล้วนะคะได้ข้อนั้นผมทำเป็นแล้วครูนะคะข้ออื่นไปอ่านเองก็ได้นะคะ ต่อไปไปดูนะคะ แบบฝึกหัด สองจุดสอง นะคะแบบฝึกหัด สองจุดสอง ของ นักเรียนคิดว่าปริมาตรของน้ำมีความสัมพันธ์อย่างไร กับระดับความสูงของน้ำ ใครอธิบายได้บ้างลองอธิบายสิ อือหือ
อืม
ปริมาตรของน้ำมันสัมพันธ์ยังไงกับความสูงของน้ำ ปริมาตรคือความจุค่ะปริมาตรคือความจุของมัน
อืม
แล้วมันเกี่ยวยังไงกับความระดับความสูงระดับความสูงถ้ามันเพิ่มมันลดแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น พอได้ไหม
อืม
ถ้าระดับความสูงมันเปลี่ยนแปลงนักเรียนถ้าระดับความสูงมันเปลี่ยนแปลงนักเรียนคิดว่าปริมาตรของน้ำมันเป็นยังไง
เปลี่ยน
น่าจะเป็นครึ่งหนึ่ง
เปลี่ยนด้วยนะคะ ถ้าความสูงของน้ำมันสูงขึ้น ในโหลเนี่ยนะคะถ้าระดับความสูงของน้ำมันสูงขึ้น แล้วหนูคิดว่าปริมาตรของน้ำจะเป็นยังไง
สูงขึ้นครับ
ก็สูงขึ้น แต่ถ้าระดับความสูงของน้ำมัน ลดต่ำลงนักเรียนคิดว่าปริมาตรของน้ำเป็นไงคะ
ลดต่ำลงครับ
ลดลง
ก็ลดต่ำลงด้วยนะคะนี่คือความสัมพันธ์นะคะนี่คือเขาอยากให้เราตอบประมาณนี้นะคะก็คือสัดส่วนตรงนั่นแหละถ้าถ้าความสูงเพิ่มปริมาตรก็เพิ่มถ้าความสูงลดลงปริมาตรก็ลดลงนะคะเพราะฉะนั้นเวลาตอบนักเรียนก็ อาจจะตอบว่านะคะ ถ้านะคะ ถ้าระดับ นะคะความสูงถ้าระดับความสูง ของน้ำ ถ้าระดับความสูงของน้ำนะคะ เพิ่มขึ้น ปริมาตร ก็เพิ่มขึ้นนะคะปริมาตรก็เพิ่มขึ้นด้วย อ่าแต่ถ้านะคะ ถ้าระดับน้ำนะคะระดับความสูงของน้ำลดลงนะคะปริมาตรก็จะลดลงนะคะด้วยเห็นไหมคะอันนี้ก็คือสัดส่วนตรงนั่นแหละนะคะเป็นไปในทิศทางเดียวกันถ้าหนึ่งเพิ่มอันนึงก็เพิ่มถ้าหนึ่งลดอันนึงก็ลดนะคะก็ตอบแบบนี้เลยต่อไปข้อที่สองค่ะเขาถามว่าถ้าความสูงของระดับน้ำนะคะถ้าความสูงของระดับน้ำเป็นครึ่งหนึ่งนะคะเป็นครึ่งหนึ่งของทรงกระบอกนี้นะคะสมมติระดับน้ำมันอยู่ตรงนี้อ่ะครึ่งหนึ่งแล้วนักเรียนคิดว่าปริมาตรของน้ำเนี่ยจะเป็นอย่างไรคะ
ลดลง
ลดลงเอาให้ตรงกับความหมายของมันเป๊ะๆอ่ะมันก็คงลดลงแหละแต่ว่าเขาถามว่าระดับความสูงของน้ำเป็นครึ่งหนึ่งของความสูงของทรงกระบอกและปริมาตรน้ำจะเป็นยังไง
เป็นครึ่งหนึ่ง
ใช่ค่ะถ้าความสูงเป็นครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นปริมาตรของน้ำก็จะเป็นครึ่งหนึ่งของทรงกระบอกด้วยนะคะเพราะมันไปในทิศทางเดียวกันถ้าเป็นครึ่งหนึ่งอันนี้ก็ต้องเป็นครึ่งหนึ่งด้วยนะคะโอเคครูก็เขียนไปว่าปริมาตรน้ำนะคะปริมาตรของน้ำจะเป็นนะคะครึ่งหนึ่งนะคะครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งของอะไรด้วยนะคะก็บอกไปครึ่งหนึ่งของทรงกระบอกนะคะครึ่งหนึ่งของทรงกระบอกถ้าสูงครึ่งหนึ่งน้ำก็เป็นครึ่งหนึ่งนะคะโอเคอ่ะต่อไปนะคะอีกข้อหนึ่ง